สุขสวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เกษตรวิถีพุทธสวน พุทธเกษตร วันนี้ขอนำพาทุกท่านมาที่ แปลงเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่เพรม
มาอัปเดตหลุมพอเพียงครับ
วันนี้เราจะมาอัปเดตเนาะ มาดูพัฒนาการของ ต้นไม้ นะครับที่ เราปลูก นะครับช่วงเราปลูกเนี่ย เราปลูกเป็นลักษณะของ หลุมพอเพียง นะครับ
ครับ
คำว่าหลุมพอเพียงคืออะไรก็คือ เรา ทำนะครับหรือเราขุดหลุมเนี่ยนะครับ กว้างลึกยาวประมาณห้าสิบ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับพี่ปรีมนะ
ครับ
ห้าสิบเซนติเมตร นะครับเมื่อเรา ทำเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วเนี่ยตรงกลางเราก็จะปลูกต้นกล้วย นะครับ เราจะปลูกต้นกล้วยนะครับไว้ตรงกลาง ข้างๆนะครับทั้งสี่มุมนะ ทั้งสี่มุมก็จะมี มะละกอ
ครับ
นะครับ มีต้นเพกานะอย่างหลุมนี้นะครับ ก็มีต้นกระท้อนปุยฝ้ายแล้วก็มีต้น ต้นไม้เศรษฐกิจนะครับคือไม้ พยุง นะครับ
ครับ
ผ่านไปหลายปีครับพี่เปรม
ครับ
นะครับกล้วยตาย <laughs> นะกล้วย นะครับตายนะครับเพกาตายมะละกอตายนะครับเหลืออะไรครับ
เหลือ
เหลือต้น กระท้อนกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ นะได้กินลูกมาหลายปีแล้วครับ ไม้ เศรษฐกิจของเราเหลือนะครับ เติบโตอย่างสวยงามนะครับนี่ นะครับ เราจะเห็นว่า เหล่านี้คือพัฒนาการ นะครับ นะพัฒนาการของการตั้งใจทำของพวกเรานะครับ
ครับ
เพื่อ ส่งมอบต่อให้กับ อนุชนคนรุ่นหลังนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องพรับไม่ว่าจะเป็นพี่พรีมนะเพื่อ สืบต่อนะครับนะ ก็จะมีคำถามหลากหลายนะครับที่เขาถามว่า ปลูกต้นไม้แล้วเราจะกินอะไร นะครับ นะครับในขณะที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยเราไม่ได้ปลูกต้นไม้อย่างเดียวใช่ไหม เราปลูกมะละกอปลูกกล้วยนะครับ ในขวบปีแรกนี่เราอาจจะได้กินมะละกอกินเพกา นะ กินกล้วยนะครับ ใน สี่ห้าปีต่อมานะครับ กระท้อนก็เริ่ม ผลิดอกออกผล นะครับเราก็ได้กินนะ เราก็ได้กิน นะครับ แล้วในอนาคตนะครับต้นไม้เหล่านี้นะครับ ก็จะเติบใหญ่ไปข้างหน้านะครับ นะ อนุชนคนรุ่นหลังต่อไปก็จะดูแลต่อนะเป็นการส่งมอบนะครับ นะเป็นการส่งมอบ ไปตามวิถีที่ควรจะเป็นนะ ในขณะที่เราปลูกตรง นั้นแล้วนะครับใกล้ๆนะพี่ฟิล์มซูมมาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่คือต้นกาแฟนะครับ นะ อันนี้คือกาแฟ สายพันธุ์อาราบิก้านะครับ นะที่เราปลูกไว้นะครับส่วนมากกาแฟก็จะชอบร่มนิดนึง นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ ติดลูกนะครับนะติดลูก กาแฟเนี่ยแดงๆอย่างนี้นะฟิล์มนะกาแฟสุกอย่างนี้เนี่ยถามว่ากินได้ไหม กินได้นะครับรสชาติหวานด้วยนะ นะเดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หวานจริงนะครับ นะ นี่คือกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ นะ ในแปลงข้างบนนี้นะครับเราปลูกสายพันธุ์อาราบิก้าเนาะ ส่วนแปลงข้างล่างนี่เป็นโรบัสต้านะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ หวานนะครับ หวาน หวานมากนะครับ แต่ก็จะมีกรรมวิธีในการทำนะครับเรื่องของกาแฟ นะ สำหรับใครที่สนใจก็ ติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของหลุมพอเพียงดูพัฒนาการ มาถึงหลุมตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหมพี่พิมพ์ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สวยงามจริงครับต้นนี้สวยงามมากนะครับ สูงใหญ่ ส่วนหนึ่งต้นไม้เหล่านี้ นะ ปลูกนานแล้วตั้งแต่พี่พรมยังเด็กอยู่นะพี่พรมนะพี่พรมมาช่วยช่วยปลูกนะครับ เราจะมีรูปอยู่นะครับตอนนี้เนี่ย พี่พรมอายุกี่ขวบลูก สิบสองนะ ดูต้นไม้สิครับ โอ้โห สูงใหญ่มาก นะครับ ต้นกระท้อน นะ ติดดอกออกผลติดลูกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทำเป็นลักษณะหลุมพอเพียงเหมือนกันนะครับก็จะมีต้นกล้วยไว้ตรงกลางนะครับมีเพกา มีมะละกอนะครับ กล้วยเพกามะละกอตายแล้วนะครับ ไม้เศรษฐกิจ นะครับ ไม้ผล ยังอยู่นะครับ ไม้เศรษฐกิจโตกว่าไม้ผลนะ ได้กินนะครับอันนี้ก็โตไปตามวิถีของเขานะครับ ประโยชน์ของไม้นะครับ อย่างที่เราทราบเนาะ
ครับ
เราอยู่ในร่มตรงนี้เย็นสบายมากนะครับ นะ ยิ่งอากาศช่วงนี้ที่เชียงคานเป็นยังครับ เมื่อคืนอุณหภูมิเท่าไหร่ สิบสามองศานะ นะครับ เวลานี้ขณะนี้เวลากี่โมงครับ
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาครับ
สิบสามนาฬิกานะครับ อากาศเป็นไงลูก
อากาศก็
เย็นสบายไหม
ครับ
เย็นสบายนะ
เย็นอยู่
เย็นสบายนะครับ เรามาอัปเดตมาดูพัฒนาการนะครับ คือต้นไม้เหล่านี้เนี่ย เราช่วยเหลือเขาในขวบปีแรก นะครับ ก็อาจจะมีรดน้ำรดอะไรบ้าง หลังจากนั้นพอเขาโตแล้วเนี่ยครับ ไม่ต้องดูแลเลยนะ ปุ๋ย แทบจะไม่ต้องใส่เลยนะครับนะ แทบจะไม่ต้องใส่เลย ดูนะครับ ดูดินเนาะพี่พิมพ์เนาะ ดูดิน ดินที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ นะดูดินที่อยู่ในพื้นที่ของเราพิมพ์ซูมให้ท่านผู้ชมดูนะ นะครับ ทั้งเศษไม้นะครับ เศษไม้ใบหญ้านะครับ หรือเศษ ใบไม้เนี่ยนะครับนะ เหล่านี้เนี่ยก็จะ ย่อยสลายนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุต่อไปนะครับ เพราะเราเราไม่เผาอยู่แล้วนะครับ สิ่งนั้นเราไม่เผานะครับ นะ เราจะให้ สิ่งที่มีอยู่ตรงนี้นะครับนะเกื้อกูลกันดูแลกัน ตามแนวของเกษตรวิถีพุทธนะครับนะ ถามว่าทำไมถึงเป็นเกษตรวิถีพุทธก็คือ เป็นเกษตรที่ทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ตรงนี้ก็เกื้อกูลกันนะครับ ในขณะที่คนทำ ก็จะไม่เบียดเบียน นะครับ ต้นไม้นะครับ จะดูแลตามวิถีที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะเราจริตของเราเหมาะกับต้นไม้เนาะ นะครับ เหมาะกับต้นไม้นะครับ ไม่ต้องดูแลมากต้นไม้นะครับ เราเอา ความสามารถที่เรามีอยู่มาทำนะครับ พี่พิมพ์ซูมซูมตรงนั้นลูกนะมี เพื่อนบ้าน <laughs> เห็นไหม นกอะไรนะ นะครับ ดูนกน้อยๆเนี่ยเห็นไหมไม่ไม่เห็นนะเนี่ยนะครับนะ คือนกนกชนิดนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าชื่อชื่อนกอะไรนะครับ ดูชอบชอบใกล้คนพี่พิมพ์เห็นไหม นะครับนี่คือธรรมชาติครับ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายนะครับ สามารถเป็นที่อยู่ให้นกได้นะครับนะในขณะที่ พื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้นะครับเขาเน้นปลูกอะไรครับ ปลูกของขาย นะปลูกของขายมีอะไรบ้างครับข้าวโพด นะช่วงนี้เขาปลูกข้าวโพดหรือไม่ก็ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะปลูก ปลูกมะเขือนะครับ แต่ของเราก็ เน้น นะ เน้นของกินนะครับนะเน้นของกินที่หลากหลายนะครับ เพราะเรามีความเชื่อนะอย่างหนึ่งว่า คนเราเนี่ยนะครับ กินอย่างไรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นั่นคือหมายความว่าถ้าเราได้อาหารที่สดสะอาดปลอดภัยนะครับ นะร่างกายเราก็จะ เจ็บไข้ได้ป่วยน้อย นะครับ สำหรับใครที่มีพื้นที่นะครับ ก็จะสามารถแบ่งเนาะพี่พิมพ์เนาะ
ครับ
แบ่งสรรปันส่วนนะครับทำตาม กำลังความสามารถนะครับ นะ ที่ควรจะเป็นนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ก็คือเรามา ดูพัฒนาการของหลุมพอเพียงของเรานะครับ ถ้าสรุปนะตรงนี้ก็คือเราพอใจในระดับหนึ่งนะถามว่าพอใจไหมพอใจมากเพราะว่าต้นไม้นี่เติบโตสูงใหญ่นะครับ
ครับ
ให้ความร่มเย็นนะครับ นะฟอกอากาศให้เรานะครับ สดชื่นเย็นสบายนะครับ ในขณะที่เราปลูกกาแฟก็ได้กินนะครับ สำหรับ ใครที่สนใจเกษตรแนวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ส่งกำลังใจทักทายกัน ให้กับช่องน้อยๆของเรานะครับ
ครับ
เราก็จะเดินไปตามวิถีของเกษตร นะครับ เกษตรวิถีพุทธ นะครับ แล้วก็จะนำสิ่งต่างๆที่มีอยู่นะครับ ในพื้นถิ่นพื้นที่ตรงนี้ มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ครับ